สวัสดีครับ วันนี้จะเฉลยแบบฝึกหัด 1.10 นะครับ เป็นการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะครับข้อที่ 1 เศษ2ส่วน7คูณกับเศษ3ส่วน5ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดได้ก็ตัดนะครับ ตัดไม่ได้ก็คูณเลยอย่างข้อที่ 1 ข้อนี้ตัดไม่ได้เราก็จับ2คูณ3และ7คูณ5ก็จะได้2 3 6 7 5 35ก็ตอบเศษ6ส่วน35ข้อที่ 2 3เศษ3ส่วน10คูณเศษ3ส่วน10ข้อนี้ก็ตัดไม่ได้นะครับ ก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับก็จะได้เศษ9ส่วน100ตอบเศษ9ส่วน100ข้อที่3นะครับ เศษ5ส่วน7คูณเศษ2ส่วน9ข้อนี้ก็ตัดไม่ได้นะครับ จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับจะได้เศษ10ส่วน63ตอบเศษ10ส่วน63ข้อที่4เศษ3ส่วน8คูณเศษ12ส่วน15ข้อนี้ตัดได้นะครับ เราจะตัดแนวเฉียงนะครับเศษ3 1 3 3 5 15อันนี้8กับ12ใช้แม่4นะครับ4 2 8 4 3 12ข้างบนเหลือ1กับ3ข้างล่างเหลือ2กับ5ก็จะได้เศษ3ส่วน10นะครับข้อนี้ตอบเศษ3ส่วน10ข้อที่5เศษ5ส่วน14คูณเศษ7ส่วน25ข้อนี้ก็ตัดได้นะครับ5 1 5 5 5 25 7 1 7 7 2 14ข้างบนเหลือเศษ1ข้างล่างเหลือส่วน10นะครับตอบเศษ1ส่วน10ข้อที่6เศษ6ส่วน18คูณเศษ9ส่วน10ข้อนี้9กับ18ตัดกันได้นะครับ9 1 9 9 2 18 6กับ10ใช้แม่2นะครับ2 3 6 2 5 10ข้างบนเหลือเศษ3ข้างล่างเหลือ2คูณ5เป็น10ตอบเศษ3ส่วน10นะครับ ข้อที่ 7 เศษ 9 ส่วน 30 คูณเศษ 6 ส่วน 14 อันนี้ 6 กับ 30 ตัดได้นะครับ ใช้แม่ 6 6 1 6 6 5 30 9 กับ 14 ตัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ 9 คูณ 1 ได้ 9 5 คูณ 14 นะครับ ได้ 70 ก็ตอบเศษ 9 ส่วน 70 ข้อที่ 8 เศษ 56 ส่วน 16 คูณเศษ 6 ส่วน 21 6 กับ 16 นะครับ ใช้แม่ 2 ได้นะครับ 2 3 6 2 8 16 ส่วน 56 กับ 21 ใช้แม่ 7 ได้นะครับ 7 3 21 7 8 56หลังจากนั้นก็ตัดแนวตั้งได้อีกนะครับ 8 กับ 8 3 กับ 3 นะครับ 8 1 8 8 1 8 3 1 3 3 1 3ก็จะได้เศษ 1 ส่วน 1 หรือตอบ 1 นั่นเองนะครับ ข้อที่ 9 เศษ 8 ส่วน 10 คูณเศษ 20 ส่วน 12 10 1 10 10 2 20 8 กับ 12 ใช้แม่ 4 นะครับ 4 2 8 4 3 12ก็จะได้เศษ 4 ส่วน 3เป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคะนะครับ ก็จะได้จำนวนเต็ม 1 เศษ 1 ส่วน 3 ข้อที่ 10 นะครับ เศษ 11 ส่วน 33 คูณเศษ 15 ส่วน 25 ข้อนี้ตัดแนวตั้งนะครับ ก็ 11 กับ 33 11 1 11 11 3 33 อันนี้ใช้แม่ 5 5 3 15 5 5 25แล้วก็ 3 กับ 3 ตัดกันได้นะครับ ตัดแนวเฉียง 3 1 3 3 1 3ข้างบนเหลือเศษ 1 ข้างล่างเหลือส่วน 5 ก็ตอบเศษ 1 ส่วน 5 ข้อ 11 นะครับ เศษ 12 ส่วน 9 คูณเศษ 28 ส่วน 21 นะครับข้อนี้ก็ตัดแนวตั้งนะครับ ใช้แม่ 7 นะครับ 28 กับ 21 7 3 21 7 4 28 12 กับ 9 ใช้แม่ 3 3 4 10อ๋อขออภัยครับ 3 3 9 3 4 12ข้างบนได้4คูณ4เป็น 16 ข้างล่าง3คูณ3เป็น 9 ข้อนี้เป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ก็ได้จำนวนเต็ม 1 เศษ7ส่วน 9 ข้อ 12 เศษ 18 ส่วน 5 คูณเศษ 10 ส่วน 24ก็ใช้แม่ 5 นะครับ 5 1 5 5 2 10 18 กับ 24 ใช้แม่ 6 นะครับ 6 3 18 6 4 24ก็ได้เศษ 6 ส่วน 4 แต่ว่าเราสามารถตัดได้อีกนะครับ ใช้แม่ 2 2 2 4 2 3 6 ก็ตอบเศษ 3 ส่วน 2 หรือทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ก็จะได้จำนวนเต็ม 1 เศษ 1 ส่วน 2